สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน กลับมาพบกับผมทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club อีกครั้งนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศึกฟุตบอลกลางสัปดาห์ยังคงร้อนแรง ผมคัดเน้นๆ สาม คู่เด็ดมาฝาก มีทั้งบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก เกาโชซีเรียอา และศึกซูเปอร์คัพสเปนที่เดือดแน่นอน รับรองว่าสุดเจ๋งไม่มีเจ๊ง ไปลุยกันเลยครับ ประเดิมคู่เอกประจำค่ำคืนนี้ที่เอมิเรตสเตเดียมครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูง เปิดบ้านรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล อาร์เซนอลฟอร์มในบ้านโหดจัด ชนะ เก้า จาก สิบ นัด ยังไม่แพ้ใครในรัง เกมรับเหนียวแน่นสุดในลีก ลิเวอร์พูลทีมเยือนมีปัญหาหนักครับ นอกจากฟอร์มเกมนอกบ้านจะไม่ดีแล้ว วันนี้ยังขาดตัวหลักเพียบ ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ไปทีมชาติ และกองหน้าตัวเป้าที่เจ็บกันระนาว แม้ราคาจะไหลไปทางอาร์เซนอลแรงมาก แต่บอลคู่นี้เจอกันทีไรแลกหมัดกันมันหยด อาร์เซนอลต่อแพงไปหน่อยสำหรับบอลเกรดใกล้เคียงกัน ผมมองว่าลิเวอร์พูลมีทีเด็ดพอที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้ครับ ทีเด็ดชี้เป้า รองลิเวอร์พูลสู้ยิบตายันเสมอไหวครับ ข้ามมาที่อิตาลีครับ ปีศาจแดงดำเอซีมิลาน เปิดซานซิโร่รับมือเจนัว เอซีมิลานรองจ่าฝูงฟอร์มกำลังเข้าฝัก ชนะ ห้า จาก หก นัดหลังสุด ในบ้านแข็งแกร่งเกมรับเสียยาก เจนัวอาการโคม่าครับ แพ้มา สาม นัดติดใน หก เกมหลัง เกมรับรั่วเสียประตูเยอะ แถมวันนี้ขาดตัวหลักไปอีก มิลานเหนือกว่าทุกประตูครับ ทั้งฟอร์มการเล่นและคุณภาพนักเตะ เจนัวที่เกมรับยุ่ยแบบนี้ไม่น่ารอดกลับออกไปครับ ที่เด็ดชี้เป้า ต่อ เอซี มิลาน ยิงทะลุราคากินเต็มแน่นอนครับ ปิดท้ายที่ซูเปอร์คัพสเปนรอบรองชนะเลิศ เตะสนามกลางที่ซาอุ ตราหมีแอตมาดริด ดวลเดือดราชันชุดขาวเรอัลมาดริด แอตมาดริดบอลเขี้ยวลากดิน แพ้ยากสุดๆ เวลาเจอเรอัลมาดริด วันนี้ขาดแค่แดนกลางแต่ตัวรุกอยู่กันครบ เรอัลมาดริดข่าวร้ายสุดๆ คือไม่มีคีลิยันเอ็มบัปเป้ที่เจ็บยาว ความดุดันในเกมรุกหายไปเยอะแน่นอน แม้เรอัลมาดริดจะขาดเอ็มบัปเป้ แต่ขุมกำลังที่เหลืออย่างจูดเบลลิงแฮม และระบบทีมของชาบี้อลองโซยังน่ากลัวครับ ผมเชื่อว่าราชันชุดขาวจะอาศัยความเก๋าเบียดเอาชนะไปได้ ที่เด็ดชี้เป้า ต่อเรอัลมาดริดเฉือนชนะเข้าชิงได้ครับ สรุป สาม ตัวเด็ดวันพฤหัสนี้นะครับ ลิเวอร์พูล รอง เอซี มิลาน และเรอัลมาดริดครับ ใครอยากได้แนวทางแม่น ๆ แบบสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งตลอดทั้งสัปดาห์ แวะมาได้ที่ แอท บี ซี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด บอล เอฟ ซี Club นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและรับทรัพย์ในคืนวันพฤหัสนี้ครับ สวัสดีครับ